ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พระสูตรสอนธรรมอาตมาภาพจะนำ เนื้อหาสาระในพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้รับรู้รับฟัง เพื่อเป็นข้อคิดข้อธรรมข้อสัมมาปฏิบัติ ต่อบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พูดถึงเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรม ญาติโยม บางท่าน ก็คงเคยไปประพฤติปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรมต้องอาศัยความอดทน เพราะว่า จะต้อง มีกิจวัตรประจำวันในแต่ละวันนั้น ตื่นแต่ดึก แล้วก็นอนก็นอนดึก และการประพฤติปฏิบัติก็ต้องประพฤติปฏิบัติกันอยู่ตลอดเวลา ถ้าพูดไปแล้วการประพฤติปฏิบัติก็ไม่สะดวกสบายเหมือนกับว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอยู่ ตามสถานที่อยู่ของเราหรือว่าอยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างแต่ว่าการไปประพฤติปฏิบัตินั้น ก็จะต้องละเว้น อะไรต่ออะไรอีกมากมาย ต้องละในสิ่งที่เราต้องการ ปล่อยวางในสิ่งที่เรายึดเอาไว้ แต่ที่สุดแล้วก็ พูดถึงเรื่องว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมก็คือความลำบากนั่นเอง แต่ความลำบากของการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้นสิ่งที่ได้ก็คือ จะได้รู้สภาวะ สภาพความเป็นจริงของชีวิตของเราของตัวของเราว่า ที่สุดแล้ว เป็นอย่างไร การประพฤติปฏิบัติก็คือการมาเรียนรู้ ในเรื่องของ รูปร่างกายของเรานั่นเอง เรียนรู้รูปเรียนรู้นาม และความเป็นไปของชีวิตของเรา แต่การประพฤติปฏิบัติ กับผู้ที่ มีอัธยาศัยยังไม่ชอบก็ถือว่าเป็นความลำบาก แต่ผู้ที่ถูกทุกข์บีบคั้นมากๆได้ไปประพฤติปฏิบัติแล้ว ก็รู้ว่า สิ่งที่เป็นทุกข์ เพราะ อะไรเกิดขึ้นกับตัวของเราหรือว่ากับใจของเรา พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ก็คือ จูฬธัมมสมาทานสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่องการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้ว ขณะปฏิบัติ ก็มีความทุกข์เกิดขึ้น แต่ว่าท่ามกลางทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้นที่สุดแล้ว ก็ได้รับผลก็คือ ความสุขสงบในที่สุดนั่นเอง เนื้อความในพระสูตรมีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า การสมาทานธรรม ที่มีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุขเป็นวิบาก ในอนาคต เป็นอย่างไร คือบุคคลบางคนในโลกนี้ เป็นผู้มีราคะบะกล้า โดยปกติ เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดจากราคะเนืองเนือง เป็นผู้มีโทสะกล้าโดยปกติ เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดจากโทสะเนืองเนือง เป็นผู้มีโมหะกล้าโดยปกติ เสวยทุกขโทมนัสอันเกิดจากโมหะเนืองเนือง บุคคลนั้น มีทุกข์บ้าง มีโทมนัสบ้าง เป็นผู้มีหน้านองด้วย น้ำตา ร้องไห้อยู่ ประพฤติพรหมจรรย์ บริสุทธิ์บริบูรณ์ หลังจากตายแล้ว เขาไปเกิดใน สุคติโลกสวรรค์ ภิกษุทั้งหลาย การสมาทานธรรมนี้เรา กล่าวว่า มีทุกข์ในปัจจุบัน แต่มีสุข เป็นวิบาก ในอนาคต ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรมัชฌิมานิกาย มูลปัณณาส พระไตรปิฎกเล่มที่สิบสอง ข้อที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หน้าที่ ห้าร้อยสิบสาม อาตมาภาพนำมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง อาตมาภาพขออนุญาตพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทอญเจริญพร